สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่วัดไทยสุชาดาสังฆวิหารนะคะเมืองลอสแอนเจลิสนะคะ ที่บรรยากาศคุณผู้ชมเห็นก็คือเป็นการต้อนรับนะคะ ท่านแรกก็คือคุณแม่นิออนนะคะ คุณแม่เป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
คุณจูดี้
ตื่นเต้นค่ะ
นะคะคุณเหมยนะคะตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่
เรากำลัง
บอกเล่าก็ได้เด้อ
ะ
รอต้อนรับสมเด็จอยู่เนาะ
ตื่นเต้นละ
ใช่ค่ะใกล้จะมาแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้
เคยมีงานอย่างนี้เถื่อ
บรรยากาศตอนนี้ก็อากาศกำลังเย็นๆนะคะลมเย็นๆนะคะซึ่งเรารวมตัวกันแต่เช้านะคะแล้วก็ท่านดร.วิโรจน์ก็เตรียมร่มนะคะรองรับนะคะ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะอดใจรอสักครู่สื่อมวลชนก็มาเรียบร้อยแล้วพี่ดอนก็มานะคะหลายช่องนะคะแล้วก็ผู้ตรวจดูแลรถก็มานะคะ ดูบรรยากาศนะคะก็ประมาณนี้ท่านกงสุลก็ standby มาเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่ถามว่าวัดไทยสุชาดาอยู่ที่ใดนะคะบรรยากาศอยู่นี้อยู่ซันบาเล่ท่านรองกงสุลก็อยู่ตรงนี้หมดผู้หลักผู้ใหญ่พระสงฆ์นะคะเถระพระผู้ใหญ่มาหมดนะคะ อิ่มบุญกันทั้งนั้นนะคะ ก็ดูนะคะคุณพี่ทัศนีเป็นไงบ้างคะ
บุญหลาย คุณทัศนีพูดอะไรหน่อย สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เจก็มานะคะ แต่ฉันก็ไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แม่น้อมก็อยู่นี่คุณแม่วิไลอร่อยสามโลกก็อยู่นี้นะคะท่านกงสุลก็น่ารักมากนะคะกับคุณพี่วันก็มานะคะจากลองบิดเท่าที่เห็นมากันทุกสารทิศเลยนะคะ ตอนนี้คุณแม่วิไลอร่อยสามโลกก็อยู่กับท่านกงสุลนะคะตอนนี้ ตากล้องมือกล้องทุกคน standby เพื่อจะทำพิธีเปิดป้ายวัดไทยสุชาดาสังฆวิหารที่ เมืองนอต เดี๋ยวทำงานก่อนพี่จ๋าอย่าเพิ่งหนูถ่ายรถอยู่แป๊บนึง ก็บรรยากาศนะคะตอนนี้ก็ร่มรื่นอีกสักครู่ค่ะท่านก็คงจะมานะคะอีกสักครู่อดรอสักครู่นะคะ อีกสักครู่นะคะพระเถระผู้ใหญ่มากันเยอะเลยนะคะ เพราะว่าใครจะมานี่ ท่านผู้ชมรายการไปไหนไปด้วยไปไหนไปกันนะคะ ประมาณนี้นะคะตอนนี้ทุกคนก็จดจุดใจจ่อนะคะ จะได้ร้อนยังไงก็รอรับเสด็จนะคะบรรยากาศก็ประมาณแบบนี้นะคะ ใครเป็นใครก็ดูเอาเลยนะคะมาหลายที่เลยยิ้มหน่อยจ้า ค่ะค่ะใครที่ผ่านมาก็สามารถเชิญมานะคะซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นมิตรใหม่ที่ดีนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา เนี่ย ก็อย่าลืมนะคะมาแวะค่ะแหม่มรายงานนะคะสวัสดีค่ะ
สัพยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังค เล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขะเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ
ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กราบนมัสการท่านพระครูพิสารธรรมจารี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวง ประธานสงฆ์วัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ประธานมูลนิธิพระธรรมจาริกลอสแองเจลิส แล้วก็กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระเถรานุเถระทุกรูปครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมพิธีเปิดป้ายวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ซึ่งเป็นพิธีอันเป็นมงคลยิ่งสำหรับชุมชนไทยที่เลื่อมใสศรัทธา และบำเพ็ญกุศลสร้างวัดแห่งนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น ผมขอแสดงความชื่นชมกับวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ที่ได้ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง และเป็นศูนย์รวมจิตใจชาวไทยในต่างประเทศ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ส่งเสริมความเป็นไทยในด้านต่างๆ อาทิ การส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาไทย การร้องเพลงไทย การอนุรักษ์ การแต่งกายชุดไทยเป็นต้น ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมความเข้มแข็ง และความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ชุมชนไทยในสหรัฐอเมริกา อันเป็นนโยบายสำคัญในลำดับแรกๆ ของสถานกงสุลใหญ่ ณ นครลอสแองเจลิสเช่นเดียวกัน ในวาระที่จะมีการเปิดป้ายวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารในวันนี้ ในนามของสถานกงสุลใหญ่ ณ นครลอสแองเจลิส ผมขอแสดงมุทิตาสักการะ และร่วมอนุโมทนากับทุกท่านในโอกาสที่สำคัญนี้ด้วย กราบขอบพระคุณครับ ขอกราบนมัสการครับ
สาธุ
ขอโอกาส <coughs> ท่านพระเถรานุเถระในมณฑลพิธีนี้ทุกรูป ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์ หัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาล พระธรรมวชรบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระธรรมวชิราจารย์รองเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร พระเทพวิสุทธิเมธีรองเจ้าคณะภาค 11 พระเทพกิติเวทีเจ้าคณะภาค 17 ประธาน พระธรรมจาริก และ พระมิมลมุนี รองประธาน พระธรรมจาริกรูปที่หนึ่ง พร้อมด้วย คณะกรรมการ บริหาร วัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ทุกรูป ขออำนวยพร ในต่อสอนวังกงสุลใหญ่นครลอสแอนเจลิส เป็นประธาน สภาไทยทาวน์ ท่านนายกสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ ท่านนายกสมาคมอีสานแห่งแคลิฟอร์เนีย ภาคใต้ พร้อมด้วย คณะอุบาสกอุบาสิกา คณะกรรมการคณะทำงาน วัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ที่มา สโมสรสันนิบาตณมณฑลพิธีแห่งนี้ ทุกท่าน ก่อนอื่นขออนุโมทนาในกุศลเจตนา ของ ทุกท่านที่ได้แสดงความรู้รักสามัคคีบำเพ็ญบุญบารมี อันยิ่งใหญ่ไพศาล จัดการบำรุงผดุงพระศาสนาให้งดงามและทรงคุณค่า แก่สายตาในนานาอริยประเทศ ในสหรัฐอเมริกานี้ โดยได้สร้าง วัดแห่งนี้ขึ้นจนปรากฏเป็นผลสำเร็จ วัดเป็นสถานที่ประพฤติพรหมจรรย์ อันหมายถึงสถานที่ประพฤติ อย่างประเสริฐไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ย่อมสามารถรู้แจ้งอริยสัจธรรม เจริญสติภาวนา พัฒนาปัญญาได้อย่างสมบูรณ์ โดยอาศัยวัดเป็นพื้นฐานแห่งการบำเพ็ญเพียร เพราะวัดเป็นศูนย์รวม สภาวิทยาการทุกอย่าง นอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุแล้ว ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน เป็นศูนย์รวมแห่งความเคารพศรัทธา แหล่งเรียนรู้ ในด้านการศึกษาและศิลปะวัฒนธรรม เป็นศูนย์กลางการสาธารณสงเคราะห์แก่คนทุกหมู่เหล่า การสร้างวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารแห่งนี้ ตามที่คณะสงฆ์คณะกรรมการคณะทำงานและสาธุชนทั้งหลายได้ประสานความร่วมมือร่วมใจกัน แสดงพลังแห่งความวิริยะอุตสาหะ สามัคคีบำเพ็ญหิตประโยชน์ให้เป็นไป ก็เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยในต่างแดน เป็นเป้าหมายสำคัญของธรรมทูตไทยที่มีความมุมานะมุ่งมั่นตามรอยบาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัดแห่งนี้จะเป็นธรรมสถานที่มั่นคงถาวร เป็นฐานที่มั่นในการสร้างเสริมชุมชนไทย ให้เป็นสังคมคุณธรรม สังคมเข้มแข็ง สังคมแห่งความเอื้ออาทรที่ไม่ทอดทิ้งกัน และเป็นสังคมแห่งประชาธิปไตย และอาจจะกล่าวได้ว่า การพัฒนาวัดคือการพัฒนาชาติ คือการพัฒนามวลมนุษยชาติ วัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารแห่งนี้ เป็นวัดใหม่ที่มีการพัฒนาการมาจากงานพระธรรมจาริกในประเทศไทย เป็นวัดต้นแบบที่มีความโดดเด่นในภารกิจ4ด้านตามหลักพระธรรมจาริกสังฆวิหาร โมเดล ดังที่รายงานมานั้น สาธกิจน้อยใหญ่เป็นไปเพื่อมุ่งสร้างสรรค์สังฆะเพื่อสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ตามแนววิถีพุทธวิถีธรรมวิถีไทย เป็นแบบฉบับที่วัดต่างๆควรศึกษาเรียนรู้ เป็นแนวทางในการพัฒนาวัด และมวลมนุษยชาติในอนาคตต่อไป การที่ท่านทั้งหลายได้ขวนขวายบำเพ็ญประกอบกิจ คือการสร้างวัดนี้จนเป็นผล เป็นที่ปรากฏหลักฐานที่โดดเด่นนี้ ล้วนได้ชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาอย่างมั่นคง เกิดปสาทะทางใจที่ผ่องใส มุ่งความเกื้อกูลแก่โลก ดังพระบาลีที่ว่าศรัทธาทุติยาปุริสัสสะโหติศรัทธาสาธุปฏิทิตา แปลความว่าศรัทธาเป็นเพื่อนของผู้สร้างกุศล ศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จ ผู้มีศรัทธาตั้งมั่นแล้วจะทำการสิ่งใดย่อมสำเร็จดังประสงค์ เพราะศรัทธาเป็นสภาพให้เกิดความมุ่งมั่น ในการทั้งปวง การจะประกอบการงานก็ดี การบำเพ็ญบุญกุศลก็ดี การสร้างวัดก็ดี จะต้องอาศัยศรัทธาและกำลังสติปัญญา ประกอบกับความ หมั่นเพียรพยายามจึงจะประสบความสำเร็จ ขออนุโมทนา ท่านเจ้าคุณพระเทพโกศลเจ้าวาดวัดศรีโสดา พระมหาเถระผู้เป็นหลักในการพัฒนางานพระธรรมจาริกเกื้อกูลต่อยอด สู่งานพระธรรมทูตในนานาอารยประเทศ และขออนุโมทนาคณะกรรมการบริหาร งานโครงการพระธรรมจาริกวัดศรีโสดาตลอดถึง สาธุชนผู้สนับสนุนอุปถัมภ์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาใน ต่างประเทศของคณะพระธรรมทูตด้วย ขอให้โครงการพัฒนาวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารแห่งนี้ ณ เมือง ซันเวเล่รัฐแคลิฟอร์เนีย จงดำรง มั่น สถิตอยู่คู่พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจของ พุทธศาสนิกชนชาวไทย และชาวโลกตลอดถึงการเพื่อส่งเสริมการเผยแผ่ ศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีไทย และนครลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาต่อไป ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยได้ ประทานพรให้ทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญและความสำเร็จตามปรารถนา มีกำลังสติปัญญาแก่กล้า ค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้ สถิตถาวรมั่นคงดำรงตนอยู่ในบุญกุศลอย่าได้เสื่อมคลาย มีความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายใต้ร่มบารมีธรรมแห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ครับเพื่อเป็นการถวายการต้อนรับ พระสงฆ์เถรานุเถระตลอดจนถึงแขกที่มาเยือนวัด ไทยสุชาดาธรรม
ชาติวงศ์สิริ หัวหน้าคณะทำงานสร้างวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร รู้สึกซาบซึ้งในเมตตาคุณแห่งพระเดชพระคุณที่เมตตามาเป็นประธานในงานเปิดป้ายวัดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ก่อนอื่นเกล้ากระผมขอถวายรายงานความเป็นมาโดยสังเขปดังนี้ ในปีพุทธศักราช 2565 เป็นอีกความรบหนึ่งที่จะต้องเตรียมงานเปิดป้ายวัดอย่างเป็นทางการ นับจากปีพุทธศักราช 2560 หรือ 5 ปีย้อนหลังไป ในปีนั้นได้ทำการเปิดป้ายวัดไทยศรีโสดาซันวัลเล่ เมืองพระคอยมา รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา โดยมีพระมหาเถระในสายงานพระธรรมจาริก จากวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร และวัดศรีโสดาพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมเป็นประธานร่วมรับรู้ และร่วมเป็นสักขีพยานการสถาปนาวัดไทยในต่างประเทศ ในสายงานของคณะพระธรรมจาริก ได้รับความเมตตา จากพระมหาเถระในประเทศไทยและประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวนมาก จนได้รับการขนานนามในหน้าหนังสือเด่นว่าเป็นวัดไทยวัดไทยผู้ใหญ่ของประเทศ ได้แก่พระเทพมงคลนิเทศวัดไทยรัฐองค์พระเทพมงคลนิเทศวัดพระเทวา พระเทพโกศลวัดศรีโสดาพระรามหลวง พระเทพปริยัติวัดสวนโมกพระอารามหลวง พระเทพกิติเวทีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม และพระเทพปริยัติโมลีวัดโมลีโลกยาราม ต่อมาทรงพัฒนาโปรดพระราชทานเลือกสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นชายราชกุมารที่พระธรรมราชานุวัตร ในคราวครั้งนั้นได้รับความอนุเคราะห์ความร่วมมือจากสมาคมชมรมห้างร้านต่างๆจำนวนมาก มีท่านกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสคือท่านธานีแสงรัตน์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ การรวมพลจัดพิธีเปิดป้ายวัดไทยศรีโสดากันวเรศในคราวครั้งนั้น เป็นการแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีอันดีงาม ได้รับคำแนะนำอันเป็นมงคลต่อการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมครองตนครองคนครองงานครองวัด สืบมาจนปัจจุบันกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระวันรัตวัดบวรและได้รับของมงคลผ้าไตรประธานเหรียญประธาน จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ อดีตประธานคณะพระธรรมจาริก ได้รับคำอนุโมทนาคาถาอันเป็นคำมงคลที่นำพาให้คณะสงฆ์คณะอุบาสกอุบาสิกาคณะทำงานมีขวัญและกำลังใจจากพระมหาเถระจำนวนหลายรูป ตั้งแต่พระเถระผู้ใหญ่กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่เจ้าคณะภาคเจ้าอาวาสประธานสงฆ์ที่ปรึกษาหน่วยงานต่างๆรวมถึงกิตติพจน์ที่ถูกร้อยเรียงขึ้นจากประสบการณ์ การได้มาสัมผัสบรรยากาศแห่งกัลยาณมิตรที่มีความดีงามในช่วงที่ผ่านมาในระยะเวลาอันสั้น การสถาปนาอารามธรรมสถานวัดไทยศรีโสดากันวเล่ในคราวครั้งนั้น เป็นการริเริ่มเรียนรู้การสร้างองค์กรทางศาสนาในต่างประเทศ โดยถอดแบบมาจากการสร้างอาสมพระธรรมจาริก ธรรมสถานตามม่อนดอยต่างๆ ในภาคเหนือของประเทศไทย อย่างไรก็ตามในต่างประเทศมีความแตกต่างอย่างมากมาย ต่างวัฒนธรรม ต่างความเชื่อ ต่างบริบท ต่างความคิด ต่างความรู้ ต่างจินตนาการ จึงทำให้มีบทเรียนการสถาปนาวัดไทยในต่างประเทศอยู่หลายบทเรียนที่จะต้องนำมาเป็นฐานคิดสำหรับการวางแผนในการสถาปนาวัดสาขาในลำดับต่อไป จำเนียนการผ่านผันมาได้กึ่งทศวรรษคือ 5 ปีเต็มๆ ย่างเข้าสู่ปีที่ 6 ประสบการณ์ที่บ่มเพาะมาจากอดีตได้รับการเอาใจใส่ดูแลประคับประคองด้วยความวิริยะอุตสาหะ ด้วยกระบวนการทางปัญญาเป็นพื้นฐาน จึงทำให้อุดมการณ์ปณิธานทำตามรอยพ่อกำลังจะหยั่งรากลงเพื่อการเจริญเติบโตขึ้นอีกหนึ่งหน่อหนึ่งแขนงหนึ่งสาขาของงานพระธรรมจาริกวัดศรีโสดาพระอารามหลวง ในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระเทพโกศล พระเดชพระคุณพระเทพกิติเวที พระเดชพระคุณพระวิมลมุนี และพระเดชพระคุณพระอุดมบัณฑิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่เกียรติภูมิงานพระธรรมจาริกในประเทศไทย ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และ พื่อสร้างธรรมสถานสำหรับเป็นศูนย์การเรียนรู้ ในการปฏิบัติสังฆกรณียกิจน้อยใหญ่ตามหลักปณิธานที่ว่า สร้างสรรค์สังฆะเพื่อสร้างสรรค์สังคมงานการเรียนรู้ตามแนววิถีพุทธวิถีธรรมวิถีไทย มีภารกิจหลัก 4 ประการคือมุ่งเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมและพัฒนาสังคม อบรมธรรมวิชาการ และบริหารองค์กรตามหลักสัปปายะ การสถาปนาวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร เป็นวัดไทยในต่างแดนสาขาที่ 2 เมื่อปีพุทธศักราช 2564 อันเป็นปีแห่งชาตกาล100 ปีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สุวรรณโชตมหาเถระ องค์สถาปนางานพระธรรมจาริกในประเทศไทย คณะสงฆ์ได้น้อมบูชาธรรมในวาระโอกาสนี้ด้วย และด้วยความที่ว่าการทำงานแบบ hard work คือความเพียรความมุมานะมุ่งมั่นและบากบั่นจริงๆ เมื่อมีจุดพลิกจึงมีจุดเปลี่ยนงานพระธรรมจาริกในต่างประเทศ จึงเจริญรุ่งเรืองมาได้ด้วย 6 ยุค คือยุคริเริ่ม ยุคเรียนรู้ ยุคล่องลอย ยุคลงหลัก ยุคร่วมแรงและยุครุ่งเรือง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้ง 6 ยุค ก็อยู่ในสายตาของพระมหาเถระทุกฝ่ายทั้งใกล้ไกลทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงทำให้มีความอบอุ่น มีกำลังกาย กำลังใจ กำลังความคิด กำลังสติปัญญาเรียนรู้เพื่อสืบสานปณิธานคำสอนพระมหาเถระในสายงานของพระธรรมจาริก สร้างวัดไทยเพื่อเผยแพร่เกียรติภูมิของงานพระธรรมจาริกและงานพระธรรมทูตในต่างแดน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาให้งอกงามไพบูลย์สืบไป ณ ธรรมสถานแห่งนี้เป็นโบสถ์คริสต์เก่าแก่กว่า 70 ปี ตั้งอยู่เลขที่ 11029 เฟนเวย์สตรีท บนเนื้อที่ 2 ไร่เศษ ตั้งคู่ขนานกับโรงเรียนและโบสถ์คริสต์ในบริเวณนี้อีกแห่ง มีอาคารภายใน 4 หลัง มีสภาพที่ผุพังไม่น่าทัศนา หลังจากที่ได้รับความอนุเคราะห์ความเอื้อเฟื้อจากมหาอุบาสิกาแก้วทั้ง 3 ท่าน ได้แก่มหาอุบาสิกาแก้วคุณแม่สุชาดาปทะวานิช มหาอุบาสิกาคุณนุชนาถวงศ์บำรุง และมหาอุบาสิกาคุณประนอมประสานฉ่ำพร้อมด้วยมวลมหาอุบาสกอุบาสิกาจำนวนมาก ตามรายนามที่ประกาศในจดหมายเหตุแล้ว ช่วยกันลงขันจัดซื้อด้วยเงินราว 650,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ปิดเอสโครเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 และทำพิธีตั้งมงคลบนโบสถ์วัดย้ายเข้าอยู่อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 และสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา มีมติเป็นเอกฉันท์รับวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารเป็นสมาชิกประเทศในต่างแดนลำดับที่ 105 เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ปีที่ผ่านมา จากนั้นเราได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์อารามเป็นการใหญ่ทุกเนื้อที่ทุกมุมของอาคารทั้ง 4 หลัง ตลอดระยะเวลาของการวางสังธรรมสถานแห่งนี้สำเร็จลุล่วงอย่างรวดเร็วทั้งงานนวกรรม งานวรรณกรรม ตั้งแต่การบูรณะปฏิสังขรณ์อาราม หลังคาวิหารพื้นผนัง ห้องน้ำห้องครัวบริเวณโดยรอบสวนหย่อมวิหารหอพระทั้งปรับปรุงของเก่าและวางแผนสร้างขึ้นใหม่ตลอดจนถึงแผนงานและนโยบายว่าด้วยการบริหารทรัพยากร งบประมาณบุคลากรเทคโนโลยี วิชาการการออกแบบกิจกรรมออกแบบศาสนพิธีบริหารศาสนวัตถุศาสนสถานและกำหนดหลักศาสนธรรม กำหนดทิศทางการปฏิบัติสังฆกรณียกิจของคณะสงฆ์และคณะสังฆบริษัทในอารามให้มีกิจวัตรให้รู้กิจกรรมให้ทำกิจการในตลอดพรรษาการ 2564 ที่ผ่านมามีโครงการความร่วมมือกับกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสกับสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้กับสมาคมอีสานแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้กับชมรมคนรักผมเกล้าแห่งประเทศไทยสมาพันธ์ทำความดีแห่งประเทศไทยสโมสรโรตารี่ไทยทาวน์และบริษัทห้างร้านต่างๆมีโครงการทางสังคมมากมายอาทิโครงการตู้ปันสุขโครงการชุมชนน้ำดื่มเพื่อสุขภาพโครงการโรงทานตามพระดำริสมเด็จพระสังฆราชโครงการธรรมสัญจรโครงการวัฒนธรรมสัญจรโครงการอบรมบาลีสัญจรของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาเป็นต้น โดยกิจกรรมต่างๆได้รับความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อจากคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาในทิศทั้งสี่ ด้วยหลักการบริหารกุศโลบายการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสร้างสังฆวิหารเพื่อสร้างสังคมคุณธรรมตามแนวนักปราชญ์พระพรหมบัณฑิตที่ว่าตกปลานอกบ้านประสาน10ทิศผูกมิตรทั่วล่าบริหารปัญญาและสาลิกาป้อนเหยื่อ จึงทำให้งานพระธรรมจาริก ธรรมจาริกสังฆวิหารวัดไทยสุชาดาเจริญนับหน้าอย่างรวดเร็วในห้วงระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาเพราะด้วยความสมานฉันท์สามัคคีของหมู่สังฆบริษัทสมจริงตามศาสนสุภาษิตที่ว่าสัพเพสังสังฆภูตานังสามัคคีวุฒิสันติกาแปลความว่าความพร้อมเพรียงแห่งชนผู้อยู่ร่วมกันเป็นหมู่ยังความเจริญวัฒนาสาขาไปให้สำเร็จอย่างไรก็ตามคณะสงฆ์คณะอุบาสกอุบาสิกาคณะทำงานวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารได้จัดทำยุทธศาสตร์ในอนาคตแห่งอนาคตและเพื่ออนาคตคือยุทธศาสตร์วัดไทยสุชาดาองค์กรแห่งความสุขยุทธศาสตร์วัดนี้ดีจังและยุทธศาสตร์สร้างสังฆะและยุทธศาสตร์สร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อเป็นการตามรอยบาทพระบรมศาสดาที่ว่าอนาคตังปฏิกยิรากิจจัง จงเตรียมกิจการไว้สำหรับอนาคตให้พร้อม ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมกันรังสรรค์ธรรมสถานแห่งนี้ให้สง่างามเป็นศูนย์การเรียนรู้มหาวิชาลัยธรรมะตามแนวพุทธ ตามแนววิถีพุทธวิถีธรรมวิถีไทยดังจะจารึกเกียรติคุณของทุกท่านไว้ในจดหมายเหตุให้เป็นวีรกรรมวีรธรรมวีรภาพสืบไปตราบนานเท่านาน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมหามงคลแล้วก้าวขอเบิกตัวพุทธศาสนิกชนผู้มีคุณูปการต่อวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารและต่อสังคมไทยในสหรัฐอเมริกาโดยรวม ดังรายนามต่อไปนี้ และหลังจากนี้ เรา เกล้ากระผมขอประทานอนุญาต ขอให้ท่านกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสได้มอบรางวัลวัฒนทัศน์สำหรับผู้มีเกียรติคุณดีเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมไทย หลังจากที่พุทธศาสนิกชนได้เข้ารับประทานรางวัลเกียรติคุณต่างๆแล้วเกล้าขอประทานอนุญาตพระเดชพระคุณได้โปรดเมตตาให้โอวาทประทานข้อคิดอันเป็นสิริมงคลแก่คณะพุทธศาสนิกชนและสังฆบริษัททั้งปวงและได้โปรดเมตตาเปิดแปลธงป้ายวัดอย่างเป็นทางการเป็นลำดับต่อไป ควรไม่ควรสุดแล้วแต่จะโปรดเมตตาเกล้าพระครูพิสารธรรมจารีณวิหาร ขอเจริญพรท่านกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสขอเจริญพรท่านนายกสมาคมชาวหาดไซเกียในภาคใต้ท่านนายกสมาคมอีสานหาดไซเกียในภาคใต้ท่านประธานสภาไทยเอสภาใหญ่ไทยมาเลท่านสาธุชนที่อยู่ในอาคารพิธีแห่งนี้เกล้าพระครูพิสารธรรมจารี
กล่าวด้วยการสถาปนา ศูนย์รวมของความสามัคคี ไทยมาเลย์ชุมชน ในชุมชนมหานคร และคณะผู้สถาปนาขึ้นนั้น ไปอยู่ในพระราช